ถ้าเกิดว่าโอเคเขามีคุณสมบัติที่ดีแล้วเขาชอบเราอย่างจริงจังเราอาจที่จะ
ค่อยอมให้เขา
อย่างเงี้ยอมได้
จัดไปให้น้ำเยิ้มๆสักดอกหนึ่งเดี๋ยวก่อนพี่ภูมิคะกินข้าวหรือยังเป็นห่วงนะคะ
ทั้ง อมไหมคะ
มีแต่กูไม่ทำอะไรเขากูยังให้เกียรติเป็นน้องสาววันรุ่งขึ้นบล็อกไลน์กูเลย
ครับ
คุยกับเฮีย
เคลียร์กับหุยด้วยครับผม <laughs> เอามาวันนี้นะครับหนึ่งข้อความที่ส่งเข้ามาถามพี่ปูพี่เพชรจ้านั่นก็คือเรื่องว่าระหว่างคนที่เขามาชอบเรากับคนที่เราชอบเขาเราควรที่จะเลือกใคร
เป็นปัญหาโลกแตกนะ
เป็นปัญหาคลาสสิกเลยเพราะว่าในชีวิตวัยรุ่นเนี่ยช่วงหนึ่งอ่ะมึงต้องมีเจออย่างนี้เอาไงดีวะเอาคนที่เขามาทำดีกับเราหรือเอาคนที่เราอยากจะทำดีกับเขาดีวะเราสองคนมีประสบการณ์นี้มาแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยตอบ
กูว่ามันพูดยากตรงที่ว่าแต่ละเพศก็ไม่เหมือนกันด้วยและแต่ละช่วงชีวิตก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
คำตอบเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้กับทั้งผู้หญิงและผู้ชายมันต้องแยกด้วยนะเอาไปในมุมของผู้ชายเดี๋ยวกูเป็นของผู้หญิงให้
กับทุกคน เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจริตของความเป็นผู้หญิงมากกว่าผมถ้าเกิดเป็นทุกวันนี้ใช่ไหม คือมันก็พูดยากอีกอาจารย์
ไอ้เหี้ย
กูมีปัญหากับหัวข้อเฮียนี่วะ
งั้นเอากู
คือกูไม่มากูพูดยากเพราะว่ากูไม่เหมือนคนทั่วไปไง
เอาของผู้หญิงก่อนแล้วกัน
โอเค
ในความคิดของพี่อ่ะถ้าพี่แนะนำน้องผู้หญิงอ่ะควรที่จะพิจารณาคนที่มาชอบเราก่อนว่าเขามีคุณสมบัติโอเคกับสิ่งที่เราชอบไหม
ต้องดูว่ามีสมบัติอมเคหรือเปล่าใช่ไหม
ครับแล้วอมให้เขาได้ไหมเขาใหญ่ไปหรือเปล่าครับปากหรือเปล่าเดี๋ยวปากฉีก
คุณภาพขับปาก
ไม่ใช่โอเคถ้าเกิดว่าโอเคเขามีคุณสมบัติที่ดีแล้วเขาชอบเราอย่างจริงจังเราอาจที่จะ
ค่อยอมให้เขา
เราค่อยโอเอ้ยเราสามารถจะพิจารณาเขาได้เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยเป็นวัยรุ่นแล้วเราไปเกิดปิ๊งผู้ชายเหี้ยๆสักคนเราอะยอมเขาทุกอย่างสุดท้ายน่ะเกมอะมันเดินผิดตั้งแต่ต้นผู้ชายเห็นว่าอะไรที่มันได้มาง่ายๆตามใจมันบ่อยๆมันก็เหี้ยกับมึงพอมันเหี้ยกับมึงมึงก็ยิ่งเสียใจร้องไห้มึงก็ยิ่งทำดีกับมันสุดท้ายมันก็เหี้ย
ยิ่งเอาใจมันอีก ก็ยิ่งน้อยลดคุณค่าตัวเองลงไปอีก
ถูกต้องสุดท้ายมึงก็โดนเฉดหัวแต่ทางกลับกันถ้าเราใช้ตรรกะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็คือมีคนมาทวีตเราแล้วเราชอบเขาแบบมีระยะ
ชอบเรา เรียกว่าเราชอบเขาแบบมีสติดีกว่าเพราะเรายังไม่ได้ชอบเขาใช่ไหม
ใช่
เราไม่ได้ปิ๊งเขามาชอบเราทีนี้เราใช้สติในการพิจารณาหน้าตาพอผ่านหน้าที่การงานดี
ใช่เราไม่ได้ปิ๊ง คือปกติผู้หญิงเนี่ยจะชอบใช้อารมณ์มาก่อนเหตุผลแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยบางครั้งมึงอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้เหตุผลร่วมด้วยเราต้องใช้เวลาในการศึกษาเขาพอสมควรว่าเขาดีกับเราในเวลาที่เราลำบากดูแลเอาใจใส่เราแบบเสมอต้นเสมอปลายอย่างเงี้ยโอเค
อมเคเลยนะอย่างนี้
อย่างเงี้ยอมได้
จัดไปให้น้ำเยิ้มๆสักดอกหนึ่งเดี๋ยวก่อนไอ้นี่เป็นกรณีของผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วนะผมว่าอาจจะเป็นกรณีของผู้หญิงที่หาคู่ครองนะ
ทั้ง หาคู่ครองอ่ะ
คือวัย26 27 30ที่แบบว่าหาคนที่จะจริงจังแล้วอะ
จริงจังจริงจัง
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ไปเรียนรู้ลองผิดลองถูกไปก่อน
แต่มันก็โดน บ่อยๆก็ไม่ไหวนะ
ก็อย่าไปลองผิดลองถูกมากเกินไปของผู้ชายจริงๆแล้วมันก็คงจะต้องไปในทางที่เราชอบป่าวะ
ใช่
เพราะว่าผู้หญิงที่เราไม่ชอบ
มาทำดีแค่ไหนเราก็ไม่ไหวนะ
มันไม่ปิ๊งอ่ะ มันไม่ปิ๊งอ่ะคือกูมีเยอะนะผู้หญิงที่แบบเป็นแฟนคลับแล้วก็พี่ภูมิคะกินข้าวหรือยังเป็นห่วงนะคะ
อมไหมคะ
มี
<laughs>
แต่กูก็ไม่รู้สึกดีอ่ะคือมันไม่เหมือนผู้หญิงบางที่ผู้ชายที่แบบว่าให้เขา treat เขาดูแลเขาพูดจาดีๆเราสามารถที่จะหลงรักเขาได้
ไม่มี passion กับผู้หญิงคนนั้น
เขากูไม่มีเลยกูไม่เกิดอารมณ์
อารมณ์ไม่เกิดอารมณ์
เลย กูก็เปิดอโปชักว่าวดีกว่าปัด Tinder ของกูรัวๆดีกว่า
มีความสุขกว่า
มันไม่ทำให้กูรู้สึกดีขึ้นอ่ะไม่ทำให้กูรู้สึกดีขึ้นกับมึง
ดีขึ้นดีขึ้นอมเค
นี่
อมเหี้ยเลย
ผ่านมา 12เทปแล้ว
มั่วชิบหาย
ริ้นกูเริ่มรัวแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับกูว่าผู้ชายเนี่ยก็ยังไงก็ถ้าเกิดมีคนมาชอบเราก็ดีรับความรู้สึกดีๆได้ไว้แต่สุดท้ายแล้ว
อย่า ไปเขาอย่าไปเขา
ใช่สำคัญหรือต้องเขาว่าจ้าคือมึงเนี่ยจะสอนน้องเราอีกคนหนึ่ง
คือน้องคนนี้เขาเป็นคนที่คุยกับผู้หญิงหลายคนมากมันจะแตกต่างกับผู้ชายที่คุยกับผู้หญิงคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเป็นผู้ชายที่คุยกับผู้หญิงเยอะแล้วคุณไม่สามารถปิดสกอร์ได้ ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยก็จะบอกว่าคุณเนี่ยจีบเขาไม่ติดแล้วก็คุณเนี่ยจีบคนอื่นไปเรื่อยทำให้มันเสียภาพลักษณ์
เสียเครดิต
มันจะมีบางคนชอบคุยว่าเฮียอุ้ยคนนี้เด็กผมคนนี้เด็กผมคนนี้เด็กผมแต่ความจริงไม่รู้ความจริงอาจจะแค่คุณไปจีบเขาหรือเปล่าแต่ถ้าคุณปิดจ็อบได้ผมเชื่อว่าคนนี้คือเด็กคุณเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยได้ตกลงร่วมกันแล้วอย่างน้อยก็พิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงเคยชอบมึงถึงขั้นว่าเขาอ่ะให้มึง
มีอะไรกันแล้ว ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าคุยกับผู้หญิงแล้วก็ไปนอนกับผู้หญิงเยอะ
ครับ
เวลาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยผู้หญิงจะรักผู้ชายคนนี้มากไปในผับแล้วอ้าวพี่หวัดดีจ้าเป็นไงเป็นเหมือนกับเป็นน้องรักแต่อย่างตัวผมหรือน้องผมเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเราคุยแต่ว่าเราให้เกียรติโดยที่เราไม่เขาคุยไปก่อนแล้วพอไปมามันเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องมากกว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องเราไม่ได้พยายามที่จะแบบไปตรงนี้ต้องไม่ใช่แต่ในกรณีอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูเลยกลายเป็นคนเสียเครดิตเลยกลายเป็นคนที่ว่าคุยไปเรื่อยแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งที่บอกว่าปิดจ็อบปิดจ็อบปิดจ็อบในผับเนี่ยมีแต่น้องรักมีแต่เข้ามากอด
ครับ อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะทฤษฎีอะไรรู้ไหม
ทฤษฎีอะไร
ผู้หญิงเนี่ยสมมุติว่าเขาชอบคุณแต่คุณปฏิเสธเขาเขาไม่สามารถไปบอกคนอื่นได้
เขาเสียหน้าแหละว่า
เขาเสียหน้าถูกต้องเขาเสียหน้าว่าฉันเคยคุยกับผู้ชายคนนี้แล้วผู้ชายคนนี้เขาเทฉัน
ไม่เอาเขา
แต่ถ้าเรื่องมันจบไปแบบลอยๆผู้หญิงสามารถจะบอกได้เลยว่าอ๋อฉันไม่ได้คุยแล้วไม่ใช่สเปคฉันผู้ชายคนนี้คุยไม่สนุก
คือผมมีครั้งหนึ่งที่น้องสาวผมพยายามแนะนำเพื่อนให้คนหนึ่งก็เป็นแบบสาวไฮโซเลยเป็นแบบดีไซเนอร์เก๋ๆแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็ไปกินเหล้ากันแล้วก็น้องผู้หญิงเขาก็เมา
ครับ
แล้วก็หลับคือแบบกลับบ้านไม่ไหวแล้วให้กูไปส่งเนี่ยกูก็พามาที่บ้านแต่กูไม่ได้ทำอะไรเขากูยังให้เกียรติเป็นน้องสาววันรุ่งขึ้นบล็อกไลน์กูเลย
ครับ สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ เขาคิดว่าคุณน่ะ
ใจดีเขา
รู้สึกไม่ดีอะไรกับเขาหรือเปล่า
เก่าเบนอะไรเงี้ย
คุณถึงไม่ทำ บางทีเขาอาจจะเตรียมตัวมาแล้วทำให้เขารู้สึกเสียเซลล์หรือเปล่าตัวเขาก็มีดีเพราะฉะนั้นงั้นจบเรื่องแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน
ต้องถึงขั้นบล็อกไลน์กูเลยเหรอ
ก็จบไปเลยไงจบไม่อยากพูดถึงแล้วแล้วก็เสียเชิงด้วยนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวเสียความรู้สึกตัวเขาเอง
ใช่การที่ผู้หญิงบล็อกเนี่ยถ้ามึง
ขยี้ต่อ
ขยี้ต่อเขาจะได้เปิดทางได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจริตไปก่อน
เป็นจริตของผู้หญิงไปก่อน
อันนี้ถามผู้เชี่ยวชาญอีกสักนิดหนึ่งนะครับจริงหรือเปล่า
จริงครับจริงครับ
ขอบคุณมากครับมันติดขัดมานานแล้วในที่สุดก็รู้ความจริงสักทีกูยังไม่ได้ถามเลยสัตว์ จริงหรือเปล่าสมมุติว่าไปดินเนอร์หรือไป drink กับสาว
ครับ
แล้วก็โอเคชวนสาวกลับมาเฮ้ยแบบมา drink กันต่อที่ห้องแล้วเขาเข้ามาที่ห้องแล้วอย่างแรกที่เขาทำเลยคือเขาเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมึงต้องได้แน่เพราะเขาไปล้างจริงหรือเปล่า
เขาอาจจะไปเยี่ยวก็ได้ โอ้อันนี้เป็นทฤษฎีที่กว้างนะ
มีใครไม่รู้บอกว่า
อาจจะไปเยี่ยวก่อน
เฮ้ยถ้าเข้ามาถึงห้องแล้วแบบถ้าเข้ามาถึงเขานั่งกินเหล้าต่อเลยไม่ได้อะไร
เขาอาจจะมือเลอะไปล้างมือก็ได้
เนี่ยคือเขาได้ไม่ได้แต่เข้ามาถึงขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะแล้วเข้าไปเนี่ยแล้วแบบได้ยินเสียงฉี่ หนักๆเลย
ขี้อาจจะขี้มากกว่า
ล้างรอแต่งหน้าล้างรอเลย
ไม่น่า แต่งหน้านี่อาจจะเป็น
กากเพชรทารอเลย
ปกติแต่ถ้าเกิดไปล้างโอ้โหผมไม่เคยเจอ
ถึงแม้ว่าแต่งหน้าก็แสดงว่าเขาก็ชอบใช่ไหมเพราะเขาต้องเข้าไปห้องน้ำแต่งหน้าต้องถามสุภาพสตรีว่า
เฮ้ย ไม่เด็กผู้หญิงเขาแต่งหน้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คือมาสมมติว่าไปกินข้าวกันแล้วก็หนุ่มชวนมาที่บ้านแล้วถ้าหนูแบบว่าเอ้ยชอบเขาหนูจะไปแต่งหน้าเข้าห้องน้ำแต่งหน้าไหม
ก็ต้องเช็คความสมบูรณ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
แล้วถ้าเกิดหนูไม่ชอบอ่ะแบบว่าเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย
ไม่ชอบ
ก็ช่างแม่งไงโอเคแล้วเคยไปล้างรอไหม <laughs> มีเอาน้ำกวักๆบ้างอะไรเงี้ยสัตว์
ไม่น่ามีนะ เหรอโอเค
โอ้สมัยนี้มันมีเลยสเปรย์หมีหอมอ่ะเฮีย
ใครแม่งจะไปพกว่าเหี้ยเสียบุคลิกชิบหายพกปุ๊บแปลว่าหมีมึงเหม็นเลยนะผมไม่ confirm ว่าเขาเข้าไปล้าง
Nope.
ผู้หญิงส่วนใหญ่เขารักษาความสะอาดเขาอาจจะไปล้างมือหรือไปเช็คไปแต่งหน้าไปแคะฟันไปขี้มีเสียงน้ำกวัก
ผมว่าถ้าเกิดว่าเขาไปขี้เขาจะไม่มีความกระตือรือร้นที่จะรีบไปนึกไหมคือแบบว่าเฮ้ยนั่งกินเหล้าอะไรไปก่อนไม่ใช่มาถึงปุ๊บเฮียกูเข้าไปขี้ก่อนเลยอะไรเงี้ย
เอาเหี้ยปวดขี้ก็ต้องไปขี้เหรอวะ ขี้ต้องไปขี้ดิ
ไม่รู้อะแล้วผู้หญิงบางคนอาจจะ
ไม่ถ้าเกิดเขาจะล้างรอเขารอจังหวะที
ถ้าเกิด ไม่ได้เว้ยบางที่จังหวะมันมาไม่รู้ตัวไง
มึง รอ
จังหวะมาต้องรีบคว้าไอ้สัตว์โดน
อ๋อหมายถึงแบบมาแบบครั้งแรกเลย
คือมาถึงปั๊บอาจจะแบบโดนกุมขาดูปากเลยก็ได้หรือว่าไม่มีเวลาไปเตรียมตัวไงเพราะเขา
ครั้งแรกเลย
save ตัวเองในการเข้ามาไปดูแลตัวเองก่อนเลย
เอาล่ะวันนี้เราหมดเวลาแล้ว
โอ้ยกำลังมันเลย
หมดเวลาแล้วก่อนที่จะช่องกูจะบินไป
เดี๋ยว เรตติ้งไม่ดีไม่ว่านะทำช่องบินอีกนี่จบเลย
ช่องบิน